สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะที่มารับชมช่องกดชาพีในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับกดชานะคะกับไพ่เล่าเรื่องนะคะเป็นคลิป random นะคะวันนี้นะคะมาดูกันว่านะคะว่าไพ่อยากสื่อสารอะไรนะคะวันนี้นะคะไพ่นะคะก็อยากจะสื่อสารว่า มันจะมีไพ่เหรียญนะคะที่กดชาจับได้นะคะเป็นไพ่ Ace of Pentacles นะคะแล้วก็ต่อมานะคะไพ่อยากจะบอกว่า8ดาบนะคะหรือว่า Ace of Swords นะคะซึ่งไพ่2ใบนี้นะคะมันเป็นไพ่ในเรื่องของไพ่เหรียญเนี่ยนะคะก็เป็นไพ่ในสื่อของความหมายที่ดีนะคะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะและเหรียญเนี่ยเปรียบเสมือนการงานการเงินด้วยนะคะแต่ว่ามาโดนไพ่8ดาบนี้นะคะมันเป็นการขีดจำกัดหรือว่ามันเป็นรู้สึกว่ามืด8ด้านอะไรประมาณนี้นะคะวันนี้นะคะกดชานะคะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะเป็นการสื่อขยายนะคะซึ่งเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากสื่อสารอะไรนะคะ ขอบารมีคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูคลิปกดชานะคะช่วยเปิดเดิมเปิดทางให้ด้วยนะคะว่าไพ่อยากสื่อสารอะไรนะคะ ค่ะ กดชาขอเปิดไพ่นะคะ วันนี้นะคะไพ่นะคะก็บอกว่า ใบแรกนะคะ เป็น Queen of Cups นะคะราชินีถือถ้วยค่ะ ใบต่อมาค่ะเป็นไพ่ Ace of Cups นะคะ8ถ้วยนะคะ ใบต่อมานะคะเป็น Three of Wands นะคะสามไม้เท้าค่ะและใบต่อมานะคะเป็น The Hierophant นะคะไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะคะ ใบต่อมาค่ะเป็นไพ่ The Hermit นะคะ ไพ่การปลีกวิเวกนะคะนักบวชนักพรตนะคะแล้วก็ ใบสุดท้ายนะคะ Three of Cups นะคะเป็นไพ่การเฉลิมฉลองนะคะแล้วใต้สำรับนะคะที่กดชาได้นะคะ เมื่อการจับสักครู่นี้ก็เป็น Ten of Swords นะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าไพ่นะคะแต่ละใบเนี่ยอยากสื่อสารอะไรบ้างนะคะเรามาเริ่มกันนะคะนี้กดชาจะ ไม่บอกในเรื่องของไพ่นะคะแต่กดชาจะเล่าตามเรื่องราวที่ไพ่บอกมานะคะ ใต้สำรับก่อนนะคะ Ten of Swords นี้นะคะ มันเป็นพลังงานที่มีการ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะหรือว่าเป็นครั้งสำคัญในชีวิตของคุณนะคะเพื่อมันเป็นที่การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่ว่าเป็นแปลงนะคะเห็นไหมคะว่าไพ่มีดาบนะคะคนคนนี้นะคะผู้ชายคนนี้กำลังนอนอยู่นะคะมีดาบปักอยู่ที่หลังเขานะคะแต่ว่าเห็นไหมคะเพื่อนๆพี่ๆคะ ก็มันจะมีแสงนะคะมันใกล้ย่ำรุ่งแล้วนะคะในส่วนนี้นะคะ มันก็เป็นการที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะหรือว่าเป็นครั้งสำคัญในชีวิตเพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีหรือว่าเป็นการสิ้นสุดความ คิดเด็ดขาดหรือว่าความเด็ดขาดอะไรบางอย่างนะคะ ที่เราได้เผชิญมานะคะ หรือว่ามันเป็นความเจ็บปวดนะคะ ที่แต่ละท่านนะคะกดชาเชื่อว่านะคะคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ บางท่านนะคะ ก็อาจจะมีพลังงานแบบนี้นะคะ แต่ก็ฟังเป็นวิทยาทานนะคะ หรือเป็นการยอมแพ้นะคะ ที่เคยพยายามอะไรมาสักอย่างนะคะกดชาก็ไม่รู้นะคะว่าเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเคยมีความเจ็บปวดเรื่องอะไรมาบ้างนะคะ บางทีนะคะ เราอาจจะมีความเจ็บปวดนะคะ ร้อยทั้งร้อยนะคะกดชาเชื่อว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ หรือ เขาบอกว่าไพ่นะคะ บอกว่ามันเป็นความพยายามนะคะ ที่เราเหมือนกับว่าเราต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะ มันเหมือนว่าเป็นการพยายามแล้วในสิ่งที่เราเคยพยายาม แต่มันคือการสิ้นสุดของวัฏจักรที่เลวร้ายนะคะ ในสิ่งตรงนี้นะคะ เพื่อเปิดให้กับการเริ่มต้นใหม่นะคะ ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกนะคะ การที่ไพ่นะคะอยู่ใต้สำรับนี้นะคะ สิ่งที่ต้องการผ่านพ้นไปให้ได้ เพื่อให้เรื่องราวต่างๆนี้นะคะ ได้คลี่คลายนะคะ เพื่อที่เรานะคะจะได้เปิดมุมมองใหม่นะคะ เปิดโลกทัศน์ใหม่นะคะ ในการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเองนะคะ แล้วก็จะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อย่างไพ่เหรียญที่กชาบอกนะคะ ความหมายนะคะของแต่ละไพ่นะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าไพ่ Queen of Cup นี้นะคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ เธอเป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนโยน มีเมตตานะคะ แล้วก็เป็นมีสัญชาตญาณตัวเองสูงนะคะ หรือว่าเป็นคนมีเซนส์สัมผัสได้ด้วยนะคะ ที่ดี เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ มีความรู้สึกอ่อนไหว แล้วก็เธอคนนี้นะคะ ยังเป็นตัวแทนของความรัก ความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็มีการดูแลที่ดี หมายความว่าใครเนี่ยนะคะที่อยู่กับเธอคนนี้นะคะ เธอจะเป็นคนที่ดูแล take care นะคะ เป็นคนผู้หญิงที่เอาใจใส่นะคะ ถ้าคุณนะคะเป็นผู้ชายนะคะ หรือว่าสลับพลังงานกันได้นะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ คุณถือว่าถ้าหากว่าคุณเจอคนคนนี้นะคะ คุณถือว่าคุณโชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเธอจะใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ แล้วก็เป็นการที่เป็นคนที่มีเมตตา เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเธอจะเป็นคนดูแลคุณได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ไปต่อมานะคะ Ace of Cup นี้นะคะ เห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้กำลังพายเรือออกนะคะกำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ก็บอกว่าการเดินทางออกจากสถานการณ์ที่มันไม่ตอบสนองทางด้านอารมณ์นะคะ เป็นการละทิ้งสิ่งที่เคยมีอะไรก็ตามทำให้เราสิ่งเศร้าหมองนะคะ เพื่อค้นหาสิ่งที่ดีกว่าแสวงหาความจริง เพื่อความสุขที่แท้จริงนะคะ คือบางท่านนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปกดชานะคะ คุณกำลัง เขาเรียกว่ามีความเขาเรียก toxic ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือบางท่านบางบริบทนะคะ คุณก็ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้แล้ว หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ มันก็จะมีความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าไม่ได้จากเป็นนะคะ เป็นการจากตายนะคะ มันจะมีเคสอยู่แบบนี้นะคะ ตามหน้าไพ่บอกนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ คุณจะต้องเดินทางในที่นี้หมายถึงเดินทางภาวะจิตใจ แล้วก็อารมณ์ แล้วก็สัญชาตญาณของคุณนะคะ ซึ่งบอกถึงไพ่ Queen of Cup นี้นะคะ ใช้สัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ว่า คุณนะคะจะต้องเดินทางออกจากสถานการณ์ที่มันไม่ตอบสนองทางอารมณ์ เป็นการละทิ้งนะคะ สิ่งที่เคยมีทำให้จิตใจเรารู้สึกเศร้าหมองนะคะ เพื่อค้นหาสิ่งที่ดีกว่าหรือแสวงหาความจริง เพื่อความสุขที่แท้จริงนะคะ คือ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ของกชาคุณจะต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะคะ คุณจะต้อง เขาเรียกว่าอย่ายอมแพ้นะคะ ในเรื่องของอุปสรรคหรือว่าคุณ อาจจะต้องแข็งใจหรือว่าใจแข็งนะคะ เด็ดเดี่ยวนิดนึงนะคะ กับสถานการณ์นี้นะคะกชาเข้าใจนะคะ ถ้าใครไม่เจอคงไม่ทราบนะคะ ว่าสถานการณ์เช่นนี้เป็นเช่นไร และมันมีความรู้สึก ผลกระทบต่อจิตใจและอารมณ์อย่างไร อันนี้กชาเข้าใจนะคะ เพราะว่าตามบริบทหน้าไพ่เนี่ยเขาสื่อได้กับกชาได้ดีเลยนะคะว่า เป็นการที่มันเหมือนกับว่าบางทีตัวเราอะพยายามแล้วนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าวนลูปมันที่เดิมๆนะคะ แต่ว่า กชาเชื่อว่านะคะ คุณนะคะเป็น Queen of Cup นะคะ ซึ่งคุณมีสัญชาตญาณของตัวเองอยู่แล้ว มี เซนส์สัมผัสที่ดีอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่รู้สัมผัสได้ดีนะคะ ก่อนคนอื่นนะคะ คุณสามารถที่จะทำได้นะคะ ในตรงนี้นะคะ และไพ่ใบต่อมานะคะ ก็เป็นไพ่ สามไม้เท้านะคะ Three of Wands นะคะ สามไม้เท้านี้นะคะ ก็บ่งบอกว่า เป็นการมองการไกลนะคะ เป็นการวางแผนนะคะ อะไรบางอย่างในอนาคตนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ คุณอาจจะมีแผนมีแพลนไว้แล้วนะคะ ในอนาคตของคุณนะคะ ก็เป็นไปได้ เป็นการขยับขยายนะคะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆที่ดี คุณอาจจะมีโครงการใหม่ๆของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการส่วนตัวนะคะ ความคิดส่วนตัว หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆ ในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะคะ เพราะไพ่ไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกถึงการงานนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าไอเดียใหม่ๆด้วยนะคะเป็นสัญชาตญาณที่ดีหรือว่าสัญญาณที่ดีนะคะ ของการก้าวไปข้างหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วใบต่อมานะคะ เป็นไพ่พระสังฆราชนะคะ The Hierophant นี้นะคะ ไพ่พระสังฆราชนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่า การที่ คนเรานะคะจะต้องยึดมั่นนะคะในขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ของความเชื่อ แล้วพระสังฆราชคนนี้นะคะ กชาเชื่อว่าคนที่มาดูคลิปกชานะคะคุณยังเป็นผู้นำที่ดีนะคะ บางท่านบางเคสนะคะคุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะครูบาอาจารย์ที่นี้ของกชานะคะก็ไม่ได้ว่ารวมหมายถึงครูบาอาจารย์ ที่สอนนะคะคุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะที่สอนหนังสือแล้วมาดูคลิปกชาได้แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ในเรื่องของสายจิตวิญญาณหรือว่าคุณครูบาอาจารย์ที่คุณ ทำสื่อออนไลน์อยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ คุณก็มีในเรื่องของ เขาเรียกอะไรคะถ้าหากว่าคุณเป็นครูบาอาจารย์นะคะหรือว่าทำสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะตรงนี้นะคะคุณมีความที่น่าเชื่อถือในตัวคุณเองนะคะเพราะว่าไพ่สังฆราชเนี่ยนะคะคุณมีองค์ความรู้นะคะในตัวคุณเองสูงมีปัญญาที่ดีนะคะไพ่พระสังฆราชนี้ปรากฏนะคะ แล้วก็ต่อไปต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hermit นะคะก็คือไพ่นักบวชนักพรตนะคะหรือว่าฤาษีนั่นเองนะคะเป็นไพ่ปลีกวิเวกนะคะ ก็ไพ่ก็บ่งบอกว่าการปลีกวิเวกนะคะเป็นการใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะเพื่อที่เราจะได้ค้นหาความจริงภายในจิตใจของเราเป็นการไตร่ตรองนะคะ เป็นการแสวงหาปัญญาเพื่อให้ได้มาคำตอบจากภายในของเรานะคะ ใช้ความคิดที่ลึกซึ้งแล้วก็สุขุมนะคะไพ่ก็อยากจะบอกว่า เวลาว่างๆนะคะ คุณอาจจะมีการสวดมนต์ไหว้พระหรือให้คุณนั่งสมาธินะคะเพื่อที่คุณจะได้มี สติ นะคะปัญญาที่ดีขึ้นนะคะในการไตร่ตรองเหตุผลนี้นะคะในเรื่องราวที่เกิดขึ้นณปัจจุบันที่คุณได้เผชิญอยู่นะคะมันจะเป็นคำตอบที่ดีนะคะเพราะว่าคุณมีไพ่พระสังฆราชนี้อยู่แล้วนะคะคุณเป็นคนที่มีองค์ความรู้นะคะคนที่มาดูคลิปกดชาเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้เป็นครูบาอาจารย์ได้เลยนะคะเป็นคนที่สอนและให้ความรู้แก่ผู้คนอันนี้กดชาขอพูดรวมๆนะคะและผู้คนนะคะที่มาฟังคุณนะคะก็ คุณเหมือนกับว่าคุณเป็นแรงบันดาลใจได้นะคะ คุณพูดอะไรนะคะคุณสร้างแรงบันดาลใจได้หมดเลยนะคะคนที่เข้ามาฟังนะคะก็จะมีความรู้สึกว่า ปิติในเนื้อหาของคุณด้วยแล้วก็มีความที่เขานำไปใช้ได้ด้วยนะคะ คุณแล้วก็ขนลุกนะคะ แล้วก็ Three of Cups ค่ะ ไพ่ Three of Cups นี้เป็นการเฉลิมฉลองนะคะ ตามหน้าไพ่ก็บ่งบอกนะคะ ความสุข ความสำเร็จ การรวมตัว คุณอาจจะมีเพื่อนฝูงนะคะ ที่หายหน้าหายตากันไป แล้วก็กลับมาพบเจอกัน มาพูดคุยกันได้อีกนะคะ เป็นการ รวม ตัวกันหรือว่าร่วมมือกันนะคะ อย่างมีความสุข หรือว่าหมายถึงความคืนดีเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีและมิตรภาพที่ดีนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นในส่วนของไพ่อยากบอกอะไรนะคะ นำไพ่ทั้งหมดนี้นะคะ มารวมตัวกันนะคะ ไพ่ก็อยากบอกว่าการยอมรับนะคะ เดี๋ยวกดชาขอ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มองเห็นไหมเอ่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด พระกดชาตั้งกล้องไว้แบบแนวตั้งนะคะ เดี๋ยวกดชาจะขยายนิดนึง ค่ะ การรวมตัว นะคะ การของแต่ละไพ่นี้นะคะ ก็คือให้คุณนะคะยอมรับการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับ จุดจบหรือว่าความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบัน เพราะว่ามันคือประตูสู่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่านะคะ ไพ่ก็บอกมาแบบนี้นะคะ กดชาก็อ่านตามหน้าไพ่นี้นะคะ ว่าอย่ากลัวนะคะ คือทุกคนนะคะ ต้องเจอต้องพบนะคะ มีพบมีจากมีลาเป็นเรื่องสัจธรรมของชีวิตนะคะ บางทีนะคะ เพราะว่าไพ่พระสังฆราชขึ้นมานะคะ ก็บ่งบอกว่า ในเรื่องของประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่นะคะ ว่าขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเราเนี่ยมีความเป็นมาอะไรบ้างนะคะ มันก็ต้อง เขาเรียกว่า เชื่อในสัญชาตญาณนะคะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเราเองนะคะ การใช้ความเข้าใจนะคะ อันลึกซึ้งในการตัดสินใจนะคะ ให้เราฟังเสียงหัวใจนะคะ ของตัวเราเองนะคะ แล้วก็กลับมาทบทวนเรื่องราวต่างๆนะคะ ให้มันรู้สึกว่า มันคลายวิตกกังวล มันคือทุกอิริยาบถนะคะ โกชาติบอกว่า คือไพ่อะเขาก็อยากจะสื่อนะคะ ที่ตามหน้าไพ่นะคะ ที่โกชาสื่อได้กับไพ่นะคะ คือไพ่อยากจะสื่อว่าให้เราต้องกล้าเผชิญความจริงนะคะ อะไรที่ เขาเรียกอะไรอะคะ อะไรที่มันไม่ใช่นะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่ของของเรานะคะ แต่ถ้าหากว่าอะไรที่มันใช่ มันก็คือใช่นะคะ หรืออะไรที่ เขาเรียกว่ามันแล้วแต่บุญกรรมนะคะ ที่เราทำมาในแต่ละ เราไม่รู้นะคะว่าเราทำบุญทำกรรมมาตั้งแต่ภพชาติไหนนะคะมันเป็นเหมือนกับว่าเราทำบุญกันมาร่วมชาติกันแค่นี้นะคะ แต่ก็ นะคะให้เรากระทำสิ่งที่ดีๆต่อไปนะคะในภพชาติปัจจุบันนี้นะคะ ความหมายของไพ่เนี่ยนะคะไม่ว่าเขาจะจากเป็นหรือจากตายนะคะถ้าหากว่า จากเป็นนะคะก็ให้คุณนะคะอโหสิกรรมให้เขาไปนะคะแล้วก็อย่าให้อภัยนะคะอย่าไปคิดอย่าไป น้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าอย่า ไปเขาเรียกอะไรคะสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันนะคะแต่ถ้าหากว่าเขาจากตายไปแล้วนะคะให้คุณอโหสิกรรมให้อภัยนะคะเพราะว่าการให้อภัยอโหสิกรรมเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไปสงบสุขนะคะแล้วก็ทำบุญอุทิศบุญให้เขาคนนี้ด้วยนะคะบ่อยๆก็จะเป็นการดีนะคะเพื่อที่เขาจะได้ไปสู่สุคตินะคะ กรณีจากตายนะคะ แล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะฟังเสียงหัวใจนะคะใช้ความเข้าใจอันลึกซึ้งนะคะแล้ว คุณก็จะตัดสินใจได้เองนะคะใช้เวลาในการใคร่ครวญนะคะการปลีกตัวอยู่กับตัวเองเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นการที่เราได้มาทบทวนตัวเราเองนะคะในสิ่งที่เราได้กระทำมานะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะว่าเราทำผิดอะไรบ้างเราทำสิ่งไหนดีหรือไม่ดีถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะคะเราก็เป็นการกลับมาทบทวนตัวเองแต่ที่สำคัญนะคะทบทวนตัวเองแล้วนะคะต้องให้อภัยตัวเราเองด้วยนะคะเพราะว่าการตีอกชกตัวให้กับตัวเราเองเป็นสิ่งที่มันไม่ได้คุ้มค่ากับตัวเราเองนะคะทุกคนนะคะต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องให้อภัยกับตัวเองให้อภัยตัวเราแล้วก็ให้อภัยผู้อื่นด้วยนะคะ แล้วก็มองไปข้างหน้านะคะเพื่อวางแผนอนาคตด้วยความหวังและความเชื่อมั่นในสิ่งที่จะมาถึงนะคะกชาเชื่อว่านะคะ คุณนะคะต้องมีอนาคตที่ดีแน่นอนนะคะแล้วก็ให้คุณเชื่อมั่นนะคะในความคิดในตรรกะในสัญชาตญาณหรือว่าตัวคุณนี่นะคะทุกวันนี้นะคะคุณ สร้างนะคะสร้างกรรมดีนะคะกรรมดีนี้นะคะก็จะเป็นการหนุนนำตัวคุณเองนะคะให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็สรุปนะคะไพ่อยากบอกว่าการก้าวผ่านความยากลำบากนะคะไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีนั้นต้องอาศัยปัญญาสัญชาตญาณและการวางแผนอย่างรอบคอบนะคะเพื่อนำไปสู่ความสุขและความสำเร็จในที่สุดนะคะ แล้วก็ ค่ะไพ่ก็บอกตรงนี้นะคะ คือตรงนี้มันก็เป็นเขาเรียกอะไรคะเป็นสิ่งที่ท้าทายนิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยนะคะอย่างไพ่ Ace of Cups นะคะไพ่ใบนี้นะคะก็บ่งบอกถึงสถานการณ์บางอย่างนะคะที่เรารู้สึกว่า ไม่มีความสุขนะคะแล้วก็สิ่งเหล่านั้นได้จากไปแล้วอาจนำมาซึ่งความเจ็บปวด แล้วก็ ความรู้สึกนะคะที่มันเด็ดขาดเนี่ยมันก็จะเป็นรากฐานในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็การตัดสินใจครั้งนี้นะคะก็ต้องเกิดจากความเข้าใจ แล้วก็ การใช้อารมณ์หรือสัญชาตญาณของตัวเราเองด้วยนะคะ แล้วก็แม้ว่า ไพ่ Queen of Cups ตัวนี้นะคะแม้ว่าการที่ต้องใช้เวลาที่เราจะต้องไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งนะคะก็คือไพ่ Hermit นี้นะคะคู่กัน แต่มันก็คือหลักยึดมั่น นะคะที่ถูกต้องนะคะก็คือไพ่ The Hierophant นี่นะคะเป็นไพ่พระสังฆราช คือเราต้องใช้หลัก ประเพณีของเรานะคะหลัก ศีลธรรมของเรานะคะอย่างถูกต้องนะคะคือมันเป็นการตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ที่มีเหตุผลนะคะคือเหตุผลการตัดสินใจเนี่ยมันต้องมีเหตุผลแล้วก็ถูกต้องนะคะ พอไพ่สามใบเนี่ยมารวมกันที่กฎชาบอกนะคะหลังจากที่คุณนะคะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้แล้วนะคะคุณก็จะเข้าไปสู่วงจรของการวางแผนการไกลละนี่การวางแผนการไกลก็คืออันนี้นี่เองสามไม้เท้านะคะมองถึงอนาคตแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวคุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะในอนาคตเนาะ Three of Wands เนี่ยมันเป็นความสุขนะคะแล้วก็ตามด้วยการเฉลิมฉลองนะคะเมื่อความสุขการวางแผนในอนาคตนะคะคุณได้พบอะไรใหม่ๆดีๆนะคะคุณก็จะมีความสุขนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคุณจะมีความสุขในอนาคตนะคะด้วยความเชื่อมั่นสัญชาตญาณของตัวคุณเองความสุขความสมหวังก็จะตามมานะคะโอเควันนี้กชาก็ขอจบคลิปทำนายไพ่ทำนายดวงวันนี้เนาะเป็นคลิป random นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะทุกอิริยาบถที่มาฟังคลิปกชานะคะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากนะคะฟังไว้เป็นเพลินๆหรือว่าวิทยาทานเท่านั้นนะคะกับไพ่เล่าเรื่องนี้นะคะแล้ววัน ต่อไปหรือว่าคลิปใหม่นี้กชาจะทำไพ่เล่าเรื่องอะไรเดี๋ยวกชาจะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟังช่องกชามาด้วยโดยตลอดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะวันนี้คลิปนี้ยาวนิดนึงนะคะอาจประมาณ20นาทีนิดๆนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะหวังว่าทิ้งท้ายนิดนึงหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะคะ ดูแลตัวเองสุขภาพกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่เมตตานะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ให้ร่างกายเราหุ่น fit firm นะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ